ทุกท่านตั้งใจฟังอธิบาลเรื่องกรรมฐานอย่าลืมว่าในตอนต้นนี้จะแนะนำกรรมฐานเพื่อในหลักสูตรกรรมฐาน 40, 40เพื่อเป็นความรู้และจะเลือกปฏิบัติเพราะกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าให้มานี้มี 40, 40อย่างเอารงใจของคนถ้าแบ่งเป็นิตก็มียิตรก อารมณ์ข้นใจหกอย่างให้เลือกกรรมฐานแต่ละกองแต่ว่ากรรมฐานเฉพาะจาะจงจะว่ากันทีหลังอันนี้นอ,นอนุสติวันนี้เป็นกองที่สิบวันนี้ถือว่าจบอนุสติำาำ่าอนุสติแปลว่าตามนึกถึงมีพระพุทธติเป็นเบื้องต้นและมีอาณาปานุสติเป็นสุดท้าย วันนี้ก็อย่าพูดกันถึงอาาปานุสติคำว่าอาณาปานุสติแล้วนึกถึงลมหายใจเข้าออกคือเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกถ้าตามแบบของมหาสศิปฐีพานสูตรท่านแนะนำว่าเมื่อหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกอันนี้เป็นเบื้องต้นการมู้อย่างหยาบแต่พอาถ้าสมาธิสูงขึ้นหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อันนี้เป็นเป็นสมาธิที่มีกําลังสูงขึ้นละเอียดกว่าแต่ว่าถ้ากําลังใจเข้าถึงปฐมฌานคําว่าปฐมฌานก็มีสามอย่างอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ให้กำลังใจเข้าถึงมรรคมรรชานอย่างละเอียดจะรู้ลมให้ใจตลอดสายให้ใจเข้าตั้งแต่จะมูกไปถึงศูนย์เหนือสะดือจะรู้สึกตัวหมดหายใจออกตั้งแต่ศูนย์เหนือสะดือกระทบเรื่อยมาจากหน้าอกจากท่อนหน้าอกถึงจะูกด้วยิมปากอันนี้รู้สึกตัวหมดอย่างนี้เรียกว่าเจออนาปานุสติ ใช่ขณะใดยังรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิในนาปานุสติเท่าที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นลีลาของมหาสติฐานสูตรถ้าเป็นของกรรมฐานสี่สิบกรรมฐานสี่สิทเพร่อว่าเป็นกรรมฐานรวมทุกอย่างเป็นทั้งสุขะวัสโกเทวิโชทราพป็โยเป็นสมมิทัปโตเป็นหมด ถ้าในมหาจตหานสูตรเป็นเฉพาะสุขกัสโกฉะนั้นการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกของกรรมฐาน40มี3ฐานหรือว่าเวลาให้ใจเข้าจะรู้สึกว่าลมกระทบที่จมูกและกระทบที่หน้าอกกระทบที่ศูนย์เหนือสะดือเวลาให้ใจออกจะรู้สึกว่า ลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกถ้าคนริมนที่ปากนุ่มจะมีให้ลมกระทบจมูกถ้าริมที่ปากเชิดจะกระทบริมที่ปากในบางกรกรรมฐานสี่สิบตั้งเป็นสามฐานนะอย่าลืมว่าให้ใจเข้ารู้สึกกลลมกระทบที่จมูกกระทบที่หน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสดือกระทบราออกกระทบจบมูกด้วยริมที่ปากเกิดจมูกด้วยริมที่ปากก็ได้แต่ว่าที่สงเกตถ้าริมที่ปากงุ้ม,มจะกระทบรู้สึก,กระทบที่จมูกถ้าริมที่ปากเชิดจะรู้สึกกระทบที่ริมที่ปากถ้ากณะใดจิตใจรู้ลมหายใจเข้าใจออกอยู่เวลานั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิ นี่เป็นสมาธิในในนานา,นาปานุสติการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอันนี้ท่านไม่ต้องภาวนาเอากันแค่รู้ลมเข้าลมออกนะแต่ว่าถ้าจะผสมกับกองอื่นด้วยกว็ได้ไม่ห้ามนี่เฉพาะนาณาปานุสติท่านบอกไม่ต้องใช้คำภาวนาว่าการภาวนานี่มันมีทั้งคุนทั้งโทษ <c oughs> ถ้าขณะใดกิจสงัดดีมีรมสงัด เราใช้ธรรมนาควบด้วยดีภรวนาควบก็ได้พิจรารณาก็ได้เือใช้ปัญญาคิดพิดจรารณาก็คือลมคิดคิดในด้านสมถภาวนาอย่างอย่างบรณานุกตินถึงความตายก็ได้คิดในร่างกายเป็นสก,กายยติถิคิดในร่างกายมีส่วนสัตว์ต่างๆผมผมขนเล็บฟันหนังเนือเป็นต้นก็ได้คิดเพื่อสุนเปกรรมฐาน ถาชีวิตของเราร่างกายทั้งหมดเต็มีความสปกปรกโสมขกิงก็ได้แล้วก็รู้ลมหายใจเขาออกไปด้วยแต่ว่าการจะคิดหรือไม่คิดหรือภาวนาหรือคิดกับสุนาตาจะารมของจิต <c oughs> ถ้าจิตต้องการความสงัดพอสมควรถ้าจิตต้องการในขอบเขรือขความสงัดก็ใช้ภาวนา เพราะว่าเวลาที่จิตต้องการภาความรงับนั้นไปพิจารณาไม่ได้ถ้าจะพิจารณาจิตมันจะไม่ยอมคิดด้วยเพราะจิตต้องการสงบเวลาใดที่จิตมีลมต้องการคิดต้องการใช้ปัญญาก็ให้พิจารณาจะสังเกตได้ว่าถ้าเราพิจารณาจิตจะเป็นสุขอย่างนี้ชื่อว่าจิตต้องการพิจารณาถ้าเราแค่ภาวนาจิตเป็นสุขไม่ต้องการคิด อย่างนี้เทวจิตต้องการสงัด <c oughs> ตอนนี้สำหรับอาณาปานุสติถ้าจะว่าจะถึงการระงับริบอนก็เป็นระงับริบอนตัวที่สี่คืออุทจจักกุกกุจจะที่มีอารมณ์พุ่งสั้นในสขารถ้าจะว่าถึงกรรมาฐานเป็นจริตในในอารมณ์พุ่งใจคือแก้จริต ก็แก้วิตกจริจโมหจริตคำว่าวิตกจริคืออารมณ์ชอบคิดไม่ชอบคิดนอกดูกนอกทางอย่างนี้ถ้าเรียกว,วิตกจริชอบครอบงำหรือว่าโมหจริมีอารมณ์หลงคิดว่าอารมณ์คิดที่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทางเป็นเรื่องภายนอกมันเป็นของดีเรียกโมหจริ ถ้านาปานุสติก็ใช่กับวิตกตรจรักกกจจตกบโมหะใจแก้อารมณ์นี้ถ้าถือว่าเป็นการแก้หนีวอนก็ถือว่าแก้อุทัจรุจักขอดีสีเพื่อรมฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวตอนนี้การเจรอนาปานุสติก,กรรมฐานกองนี้ต้องถือว่าเป็นกรนกรมฐานกองใหญ่ที่สุดในกรรมฐานสี่สิบ มีสามสิบเก้ากองต้องขึ้นกับอนาปานุสติทั้งหมดไม่ว่าเราจะทำกองไหนต้องใช้ลมหายใจควบทุกกองถ้าไม่ใช้ลมหายใจควบจิตจะไม่ทรงความไปสมาธิหรืออาจจะเปสมาธิได้แต่เปสมาธิไม่นานก็สลายตัวหรือไม่ฉะนั้นกว่าจะเข้าไปจะทรงตัวเปสมาธิได้ก็นนาน ฉะนั้นทุกกองถ้าจะทำกรรมฐานอีกสามที่เก้ากองก็ต้องรู้ลมให้ใจเขาออกก่อนเ็าเรียกว่าต้องใช้อนาปานุติกรรมฐานก่อนนันกนคือกรรมฐานอนาปานุติเป็นกรรมฐานงับการพุ่งส้นเขาทำเขาอยังไงเวลาที่เราจะฝึกก็จะเริยมว่าความพุ่งส้นของจิตนี่มันเป็นของธรรมดาอารมณ์ของจิตเพราะว่าความพุ่งสั้นเป็นนิมนต์ ํำนิวิว์เพระพุทธเจ้าทรงแปลว่าเป็นกิเลสยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลังในกนหมายควานิวร์เนี่ยถ้าเข้าครอบงำจิตเราก็จะกลายเป็นคนไร้ปัญญานิวร์จริงๆมีห้าอย่างคือหนึ่งความรักในวังในรูปสวยเสียงเพราะกลินหอมรสอร่อยสัมผัสหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่พอใจสามความว่วงสี่อารมณ์ฟุ้งสร้านและนำคารห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกใจในเวลาเจริงกรรมฐานเวลานั้นจิตของเราไม่สามารถจะทรงสมาธิได้จิตจะฟุ้งซ่าน ฉะนั้นเวลาจเจริญกรรมาฐานจริงๆต้องอาศัยอารมณ์สงัดจากนิวรณ์ห้าประการถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นมีวิธีใดบ้างที่เราจะกำจัดนิวรณ์ห้าประการได้วิธีตอบก็ไม่ยากว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคาม,มีเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถจะตัดนิวรณ์สองข้อต้นได้ แค่สองข้อต้นนะยังไงยไงนิวรณ์ก็ยังมีอำนาจเลือเหนือเราอยู่ถ้าเรายังไม่เป็นพระอรตับผลเพียงใดเราก็ยังไม่สามารถตัดนิวรณ์ตั้งแต่ข้อสามข้อสี่ข้อห้าได้กรงความว่านิวรณ์ทั้งห้าตัวนี้จะต้องตัดด้วยความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงนิวรณ์ก็ครองนำจิต เราก็ยังไม่มีโอกาสจะตัดในเมื่อเราตัดไม่ได้ทำงไงนิวรนจะระงับก็มีทางเดียวที่เราจะหลบนิวร์วิธีหลบนิวร์ก็คือว่าไม่นึกถึงชื่อมันเลยมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างเพราะมันเราไม่สนใจในมันแต่คําว่าไม่สนใจนี่นก็ระวังนะปรเดี๋ยวเดียวจิตก็เข้าไปยุ่งกับนิวร์เหมือนกัน ในเราตอนต้นเราคิดว่าเวลานี้เราจะไม่สนใจจับนิวรณ์กรรมฐานที่เป็นศัตรูกันิวรณ์เป็นกรรมฐานใหญ่ก็คืออนาปานุสติเวลานี้เราต้องการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกอารมณ์อื่นที่อาคิดเราไม่ยอมคิดเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมดความเป็นทิพย์ของจิตใจการท่องเที่ยวบรรพบต่างๆ การระลึกชาติการรู้จิตใจทองคนทุกอย่างเวลานี้เราไม่ต้องการเราต้องการอย่างเดียวคือรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกหลังจากนั้นเราก็ตั้งจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกแต่ก็จงอย่าลืมทั้งๆท,ท,ที่คิดว่าจะไม่สนใจในมันแต่ว่าธรรมชาติของจิตมันคบวิวรรลสายสงไขกัด คือเราเกิดมาแล้วในหล่สองไขยกับแต่ดัชชาที่เราเกิดมาจิตเราก็วุ่นวายกันนิวรณ์จะเป็นปกติขึ้นหนึ่งความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเราชอบอารมณ์ที่ชอบอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของนิวรณ์และบปริการในสองไครทาไม่ถูกใจเราโกรธอาการโกรธความอย่างนี้ก็เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ รายการีนสามพรามุ่งจะทําความดีจะคิดแล้วจะทํางานสักอย่างหนึ่งเพื่อไปงานที่ออกกําลังกายน้อยความง่วงเข้ามาแทรกอันนี้ก็แป่ลงเพราะนิวรนเพราว่าเราจะคิดจิตการงานและทํางานอย่างใดอย่างหนึ่งต้องใช้ความคิดเราต้องการจะคิดจะวิจัยกิตการงานอย่างนี้ให้มันดีที่สุดเท่อที่จนก็ดีได้แต่ว่าเดี๋ยวเดียวอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนิวรห้าก็เข้ามาแทรก อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอันนี้อย่างนี้ก็เป็นนิวรณ์แล้วกับริการที่ห้าเรามุ่งเชื่อด้วยปัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งเคยเกิดขึ้นมีกิจอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเราควรจะเชื่อได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้วแต่ประเดี๋ยวเดียวอารมณ์จรก็เข้ามากเกิดสงสัยว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงมีผลจริงหรือมีผลไม่จริง,รงอย่างนี้ก็แปลการของนิวรณ์ ตาวมความอาการทั้งห้าอย่างนี้มันมีในใจเรามาตลอดทุกทุกครั้งนีน้ในการเกิดเกิดที่ว่าอารมณ์จิตของเราครบนีวณนไปประสงค์ไถกับอยู่อยู่เราจะบังคับให้มันหลีกไปโดยเฉพาะโดยโรวดเร็วก็เป็นไปไม่ได้ก็มีความจะเป็นก็ต้องโตกัไปทั่ไปสู่มาในระยะแรกระยะแรกๆกเราอาจจะแพ้มันมากกว่าชนะ ต่ทำหนัหนกๆเข้าเราก็จะแพ้กับชนะเท่าๆกันในที่สุดไอาการชิงขึ้นเราก็ชนะมากกว่าแพ้ในที่สุดถึงขั้นเราเป็นผู้ชนะตลอดกาล์จากนั้นวิธีปฏิบัติเพื่อการควบคุมจิตเ่านทำยังไงในวิสุทีิมรักือเป็ไปหลักสูตรจวฐาน4สี่สิบท่านกล่าวว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าอันดับแรก ถ้าจิตมันฟุ่งซ่านไม่สามารถจะควบคุมได้ถ้าเราจะแค่เอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกก็ดีหรือว่าทำให้จิตละเอียดกว่านั้นให้ใจเข้าออกเรารู้ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นเราก็รู้ให้ใจออกยาวหรือสั้นเราก็รู้มันสามารถจะคุมได้ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวหนึ่งอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกี่สแสดงว่าจิตเราไม่สามารถจะทรงตัวได้นาน ในการทรงสมาธิหรือว่าการทรงฌานได้นานหรือไม่นานอยู่ที่อานาปาลุสติวิธีปฏิบัติขั้นต้นท่านบอกว่าให้นับหนึ่งถึงสิบหายใจเข้าหายใจออกนับว่าหนึ่งเราจะนึกนับในใจก็ได้จะขยับนิ้วมือก็ได้ที่มีก้อนขวดก้อนใสเพื่อน่าหายใจเข้าหายใจออกรอบแรกหยิบก้อนขวดก้อนวางไว้หนึ่งเม็ดก็ได อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าจะถนัดให้ใจเข้าให้ใจออกนับวันหนึ่งง่าใจเข้าให้ใจออกนับวันสองอันนี้เป็นคู่ตนแล้วกลับมาใหม่ให้ใจเข้าใจออกนับวันหนึ่งให้ใจเข้าใจออกนับวันสองให้ใจเข้าให้ใจออกนับวันสามล้วขึ้นต้นใหม่ให้ใจเข้าใจออกนับหนึ่งสองสามสี่นับหนึ่งสองสามที่ห้าหนึ่งสองสามที่หก อย่างนี้ตะเรื่อยไปสุดแล้วว่ามันจะไปเผือตรงไหนตอนนี้วิธีปฏิบัติจริงๆถ้าทำแบบนี้รู้สึกว่ามันยากก็เลยทดสอบปฏิบัติมาแล้วนะถ้านับตามแนววิสุทธิมัติยากก็จงอย่าลืมนะว่าขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกและขณะใดที่รู้การนับเวลานั้นจิตเป็นสมาธิ ทำว่าสมาธิไม่ได้หมายความว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งหมดไม่ใช่หลับสมาธิคือปลว่าการตั้งใจเราตั้งใจรู้การนับรู้ตั้งใจรู้ลมหายใจเขาออกขณะใดที่ทรงจิตใจยังทรงอยู่ในการตั้งใจที่เรากําหนดไว้เวลานั้นเอว่าจิตมีสมาธิเท่าที่เคยปฏิบัติกันมาเขาทำง่ายกว่านี้ อันดับแรกใช้กำหนดบังคับใจหรือว่าเราจะนับหนึ่งถึงสิบให้ใจเข้าใ,ใจออกนับเป็นหนึ่งให้ใจเข้าใ,ใจออกนับเป็นสองเรื่อยไปจนถึงสิบแล้วก็ตั้งใจว่าถ้ายังไม่ถึงสิบเพียงใดถ้าจิตใจมันฟุง้งซ่านไม่คิดโน่นคิดนี่เข้ามาแทรกแทนเมื่อรู้สึกตัวเราจะไม่นับต่อเราจะขึ้นต้นใหม่ ขึ้นต้นใหม่นับหนึ่งจงกว่าจะถึงสิบถ้าถึงสิบจิตเริ่มพุ่งสัน้นก็เลิกได้แล้วพอใจตอนนี้ถ้าหนึ่งถึงสิบจิตยังไม่พุ่งสัน้นล้วก็นับเรื่อยไปถ้าพุ่งสั้นไปครับไม่ไหวเราก็เลิกถือว่าได้กําไรถ้านับถึงถึงสิบคิดว่าพอทุนกับเราที่ต้องการถ้าังเอิญม,มันเลยสิบขึ้นไปแล้วครันนี้ยังไม่ต้องกําหนด พยายามควบคุมวิธีการนับหนึ่งถึงสิบให้มากที่สุดทําให้นานๆในหลายวันถ้านับหนึ่งถึงสิบได้ครบจิตไม่ฟุ้งซ่านก็นับหนึ่งถึงสิบใหม่แล้วนับสิบเอ็ดสิบสองถึงยี่สิบก็ได้เี้ใหม่ๆจริงๆแค่หนึ่งถึงสิบไม่ต้องสู้กันไปสู้กันมาอาจจะตั้งตั้งต้นบ่อยๆทั้งนี้ถ้ามันรดาญาโยงพระธิษัทุกคนะพระทุกท่าน ตั้งใจทำอย่างนี้นะเอาจริงๆทุกวันก่อนหลับนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ถ้ามันเกินสิบก็ดีตามใจมันถ้ายังสบายเราไม่เลิกถ้าจิตมันเกิดฟุง้งซ่านแล้วก็เลิกตอนตื่นเช้ามืดตื่นขึ้นมาใหม่ๆนับหนึ่งถึงสิบทั้งนี้ก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าซะกอ่อน ต่อไปไม่กี่วันนักไอ้วันต้นๆมันก็สู้ไปสู้มาแค่หนึ่งถึงสิบต้องสู้กันมันจะคิดอย่างอื่นต่อไปจิตมันชินนับหนึ่งถึงสิบก็แล้วจิตก,ก็ไม่ไปไหนถึงยี่สิบก็แล้วจิตไม่ไปไหนถึงสามสิบก็แล้วไม่ไปไหนเข้าที่เคยทดลองตั้งแต่หนึ่งถึงสองสามร้อยเนี่ยมันยังอยู่ถ้าทําได้อย่างนี้ชว่วการทรงสมาธิของทุกท่านอ่ะดีมาก ยังเวลาที่ใช้กําลังที่คุยญาณเห็นผีก็ตามทเทวดาโนรกสวค์ก็ตามจะไปไหนก็ตามจิตจะทรงตัวถ้าจะคุยกับเทวดาคุยกันนางฟ้าคุยกับพระพรหมคุยกับพระอริยเจ้าคุยกับพยายมือคุยใครก็ตามมันจะอยู่ได้เป็นชั่วโมงไม่จะไม่เครื่องจะไม่เลื่อนไปไหนนี่เป็นการฝึกการทรงตัวเพราะนาปาโสติ ถ้าเราสามารถทรงตัวได้ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยนับไปด้วยเวลานั้นจิตไม่ฟุ้งสร้างจิตคงการนับรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ว่าบังเอิญมีเสียงแทรกเข้ามาเป็นเสียงวิทยุเสียงโทรทัศน์เสียงคนพูดเสียงคนร้องเพลงก็ตามเสียงสุนทรภก็ตามเวลานั้นปลายกฏเราไม่ําคาญในเสียงขณะนั้นเพิ่งทราบว่าจิตเราอยู่ในปฐมฌาน ทั้งนังที่รู้รวมไม่ใจก็ออกเสียงที่นับอยู่นน,น่นแหละถ้าเกิดไม่ํำคาญในเสียงมาจิตก็จิตอยู่อยู่ในขั้นปฐมฌานฌานที่หนึ่งถ้าเรานับไปนับไปนับไปเจอจิตมีความสุขขึ้นสุขขึ้นจิตมันหยุดนับเฉยๆจิตมีความสุขของใสสดชื่นอย่างนั้นเป็นอาการที่ของฌานที่สองก็ต่อไปถ้านับไปนับไปจิตหยุด หยุดหยุดการนับจิตมีตัดความสดชื่นทิ้งมีความสุขมากทิ้งไปมีการทรงตัวเฉยๆหูดินเสียงไฟหนักไฟนอกน้อยแล้วร่างกายที่นั่งอยู่และนอนอยู่ตามรู้สึกตึงเป็งคล้ายๆกับไขมัดจะจับให้ทรงตัวตร,ต,รต,รตรงตรงมีการเครียดทางร่างกายแต่จิตเป็นสุขอย่างนี้แปลกายคนชามีสาม เวลานี้จะรู้สึกลมหายใจเนี่ยเบามากจะรู้สึกน้อยเต็มทีแต่ทํา,าไปทําไปถ้าจิตหยุดหยุดพอหยุด,ยดนับแล้วจิตสงัดลมหายใจเบาลงเบาลงเบาลงจิตมีความสูงมากจิตตั้งทรงตัวมากในที่สุดไม่รู้สึกลมหายใจเขาออกและก็ไม่รู้การัมผาสของภายนอกสุนัขจะเห่าจะหอนเสียงอะไรเสียงจะดังคนจะพูดถึงตังสงคราม ไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าไม่หลับมีความรู้สึกตัวเต็มบริบูรณ์ข้างในสว่างจ้ามีความสุขมากจิตเป็นหนึ่งไม่ขึ้นไหวอย่างนี้แปรการของฌานที่สี่นี่เปแล้วษณะของอนาปานุสติแล้วก็คุณสมบัติของอนาปานุสติมีมากเพราะเวลา คือว่าถ้าใครฉลาดกลว่ามีการคล่องตัวในอนาปานทุตติให้คล่องจริงๆสามารถจะเข้าชานในทุกเวลาตามที่เราต้องกอารจะเป็นเวลาหิวข้าวอุปจาระปัสสาวะแม้แต่เดินเขา้าทรนอุปจาระจัดหยัดอย่างนี้ก็สามารถจิตทรงฌานได้ถ้าคล่องอันนี้จะมีความจําเป็นแล่โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดใหญ่สําคัญก็คือว่าถ้ามีทุกขเวทนากับร่างกาย อย่างป่วยแค่ไม่สบายไปนจุกน้นเฉียดนี่ปวดน่นก็ตามถ้าเวลานั้นจะสามารถทรงอนาปลาลงโทสติได้ทุกเวจาและสมาธิกำลังทุกเวทนาจะรู้สึกเบาลงไปมากถ้าจิตเข้าถึงฌานเกือบจะไม่รู้สึกทุกเวทนาถ้าจิตเข้าถึงฌานในสี่มันจะไม่รู้ทุกเวทนาเลยและไปการต่อไปประโยชน์ใหญ่ก็คือว่าบุคคลที่ คล่องในอนาปานุสติสามารถจะรู้กำหนดเวลาตายของตนเองได้จะตายเมื่อไรตายวันไหนอาการตายเป็นยังไงจะรู้ได้ทันทีนและเวลาจะตายสำหรับท่านอนอนาปานุสตินี้ทำมาหลงตายไม่มีมีทางเดียวว่าถ้ารู้เวลาถึงเวลาจะตายท่านจะเลือกทางของท่านว่าเวลานี้ท่านจะไปเสวันหรือไปพุทธโลกหรือไปนิพพาน เป็นหน้าที่ของท่านจะเลือกแล้วก็ได้ตามความประสงค์อันนี้ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ก็อนาปาสติสําหรับอนาปาสติก็หมดเวลาจะพูดต่อที่ไปก็ขอแนะนําบรรดาญ,ญาโยงบริษัทในด้านมโนมยิทิคําว่ามโนมยิทิแปลว่ามีลิปทางใจเห็นยังมีคนเก่ามากนะเป็นนั้นว่าการปฏิบัติ ก่อนที่ภาวนาทั้งหมดตั้งแต่บัดนี้ไป็นไปขอบรรดาญ,ญาโย,โยนทั้งหมดทําใจตามนี้ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงด้วยปัญญาว่าการเกิดในนษยสโลกมันเต็มไปได้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่ยสมหวังก็ทุกความรัดพลาดจากของรักของเย้าใจก็ทุกความตายเข้ามาถึงก็ทุกโลกนี้ทั้งหมดมันมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขก็คิดต่อไปแล้วคนอย่างเราเนี่ยคนจะมาโลกนี้อีกไหมถ้าเป็นคนที่มีปัญญาจริงๆเพราะเรื่องพอมีปัญญาอยู่บ้างไม่โง่กเกินไป เขาก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้โลกที่มาเต็มด้วยความทุกอย่างนี้ไม่น่าจะมาอีกก็ตัดสินใจว่าถ้าร่างกายตายคราวนี้เราไม่มาโลกนี้ถ้าไม่มาโลกนี้จะไปโลกไหนไปเทวโลกเทวโลกกับพระมโลกมีความสุขจริงแต่ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาใหม่ท่านที่ได้พญามโนยิธิแล้วจะ,จะทราบ ว่าก่อนจะมาเกิดเป็นคนแล้วสมัยก่อนเราเคยเกิดเป็นวันดากันบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างเกิดเป็นคนหลายหลายชาติแต่ใน,นที่สุดแล้วก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ต้องมาทุกข์ใหม่เท่านี้พ่อะไรเพราะเราไม่หมดกิเลสพราะเรายังติดความโง่อยู่คือติดโลกฉะนั้นเราก็คิดในใจว่าไอ้โลกเต็มได้วยความทุกข์อย่างนี้เราขอตัดความโง่เลิกไม่ต้องการมันอีก แล้วไม่ต้องการเทวดาหรือกลุมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นก็ภาวนาวันมะพัทะเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพาทะอย่าลืมว่าเวลาที่ให้ใจเข้าจะออกก็ปล่อยอารมณ์ตามสบายองอใจเขารับศาบรถูกก็จะภาวนาประมาณสิบนาทีต่อน,นั้นไปก็มีคนเข้าไปสอนเข้าไปแนะนำ เขาจะแนะนําในการตากิเลสในช่วงนี้มีคนเข้าไปแนะนํานี่เขารรดาญาโยมพุทธุริษัททุกคนเลิกภาวนาทันทีและก็ไม่สนใจราไม่ใจเขาออกตั้งใจรับฟังคําแนะนํขนาขณะที่รับฟังคําแนะนําของเขาอยู่จิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตสะอาดเมื่อกิเลสมันพ้นไปจิตก็สะอาดอารมณ์เป็นที่ก็เกิด ในเมื่ออารมณ์ความเป็นทิพย์เกิดอารมณ์ความเป็นทิพย์เกิดครูเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่านหน้าบ้างเขาถามนี้เทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมให้ถือความรู้สึกเป็นสําคัญอย่าถือลูกตาเพราะทิพยานไม่ใช่ลูกตาเห็นมีความรู้สึกมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาบจิตให้เชื่ออารมณ์แรกของจิตที่มีความรู้สึก แล้วก็ถามว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามีจะยั้งตัวแล้วถามว่าท่านบนนั้นเป็นหญิงผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถ้าก็ถามว่าท่านบนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นขยะนะนําใไปไปพระจุลามณีจิริสฐานได้ไปนิพพานนิสําคนใหม่คนเก่าก็ให้พาท่องเที่ยวไปจาพบต่างๆแถมน,นรึกชาติได้ แล้วตอนนี้ไปควณดาญ,ญาติโยมพระธบริษัททุกคนหันหน้าไปทางพุทรูปตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานเป็นกรรมฐาน